โรงเรียนชุมชนหนองเม็ก เป็นโรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 ตั้งอยู่ที่หมู่ 1 ตำบลหนองเม็ก อำเภอหนองสองห้อง จังหวัดขอนแก่น ก่อตั้งเมื่อวันที่ 13 สิงหาคม พุทธศักราช 2461 โดยอาศัยศาลาวัดไทยนิยม ชื่อว่า โรงเรียนประชาบาลตำบลหนองเม็ก และในปีพุทธศักราช 2495 เปลี่ยนชื่อเป็นโรงเรียนหนองเม็กมิตรประสาท ต่อมาในปีพุทธศักราช 2509 นายวิชัย อำนาจ อาจารย์ใหญ่ ได้ร่วมกับชาวบ้านย้ายมาอยู่ในที่อยู่ปัจจุบันบนเนื้อที่ 12 ไร่ 40 ตารางวา และองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น ได้คัดเลือกเป็นโรงเรียนชุมชนที่ชื่อว่า โรงเรียนชุมชนหนองเม็ก ตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2524 จนถึงปัจจุบัน อัตลักษณ์ ใฝ่ศึกษา พัฒนาตน ปลอดพ้นสารเสพติด กายและจิตสมบูรณ์ เอกลักษณ์ สะอาดกาย ไหว้สวย รวยน้ำใจ ห่วงใยสิ่งแวดล้อม สีประจำโรงเรียน ขาว แดง ปัจจุบันมีนางนันทพร ฉัตรพูลกุล เป็นผู้อำนวยการโรงเรียน มีนางพิริยา พงษ์ภักดิ์ เป็นหัวหน้างานบุคคลและรักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียน นางสาวณิชาภา สโหนนอก เป็นหัวหน้างานวิชาการ นายชัยฤกษ์ หวานแท้ เป็นหัวหน้างานบริหารงานทั่วไป นางสาวยศรดา จันยุ้ย เป็นหัวหน้างานงบประมาณ และมีนายศุภกิจ สินทบ ดำรงตำแหน่งประธานคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน ข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ครูประจำการ 14 คน ครูอัตราจ้าง 2 คน ครูพี่เลี้ยงเด็กพิการ 1 คน เจ้าหน้าที่ธุรการ 1 คน เจ้าหน้าที่อื่นๆ 2 คน โรงเรียนชุมชนหนองเม็ก เปิดทำการสอนตั้งแต่ชั้นอนุบาล 2 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ตามหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน ปีพุทธศักราช 2551 มีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นทักษะกระบวนการคิด การทำงาน และทักษะในศตวรรษที่ 21 นอกจากกิจกรรมทางด้านวิชาการในห้องเรียนแล้ว โรงเรียนยังจัดกิจกรรมที่ส่งเสริมศักยภาพผู้เรียน ทั้งด้านกีฬา ศิลปะ ทักษะอาชีพ และกิจกรรมนอกห้องเรียนให้กับผู้เรียน โรงเรียนดำเนินตามนโยบายการสร้างโอกาสและเสมอภาคให้กับผู้เรียน โดยการเยี่ยมบ้านนักเรียนแบบ 100% รู้จักนักเรียนรายบุคคล เพื่อดำเนินการช่วยเหลือผู้เรียนที่มีความต้องการจำเป็น ส่งเสริมสุขนิสัยที่ดี พัฒนาร่างกายให้แข็งแรง เจ้าหน้าที่สาธารณสุขเข้ามาให้บริการตรวจสุขภาพผู้เรียนรายบุคคล โรงเรียนชุมชนหนองเม็ก มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ โดยใช้รูปแบบหลัก 5 ร่วม ภายใต้การตรวจสอบด้วยวงจรคุณภาพ PDCA ได้แก่ 1. ร่วมคิด 2. ร่วมทำ 3. ร่วมตรวจสอบ 4. ร่วมยอมรับและชื่นชมยินดี 5. ร่วมปรับปรุงแก้ไข ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนหนองเม็ก จัดการศึกษาได้อย่างมีคุณภาพ ได้มาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของผู้ปกครอง ชุมชน เครือข่ายทางการศึกษา และหน่วยงานต่างๆ โดยมีผลงานเชิงประจักษ์ ดังนี้ นักเรียนมีคะแนนเฉลี่ยผลการทดสอบระดับชาติ RT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 สูงกว่าระดับประเทศ 3 ปีติดต่อกัน NT ชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ 3 ปีติดต่อกัน และ โอเน็ต ชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 สูงกว่าระดับประเทศ 3 ปีติดต่อกัน นักเรียนได้เข้าร่วมกิจกรรมการแข่งขันด้านวิชาการ กีฬา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียน และทักษะด้านอื่น ๆ ซึ่งมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ต่อสังคมทั้งในระดับเขตพื้นที่และระดับประเทศอย่างต่อเนื่อง โรงเรียนชุมชนหนองเม็ก ได้ดำเนินกิจกรรมโครงการต่างๆ อย่างต่อเนื่อง จึงทำให้ประสบผลสำเร็จได้รับรางวัล เช่น 1. รางวัลเชิดชูเกียรติเสมา สำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามยาเสพติด ปปส. ประเภทผลงานดีเด่น ระดับเพชร โครงการสถานศึกษาสีขาวปลอดยาเสพติดและอบายมุข ปีการศึกษา 2567 2. โล่รางวัลพร้อมเกียรติบัตร โรงเรียนเบอร์ 5 ประจำปีการศึกษา 2567 ระดับ 1 ดาว โดยการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย 3. รางวัลการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงาน ITA ออนไลน์ ได้รับผลการประเมินอันดับ 1 คะแนน 100 คะแนน ระดับผลการประเมิน ผ่านดีเยี่ยม ปีการศึกษา 2567 โรงเรียนในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต 3 4. รางวัลโรงเรียนคุณภาพ มาตรฐานคุณภาพวิทยาศาสตร์น้อย ระดับประถมศึกษา ประจำปีการศึกษา 2566 ถึง 2568 โดยมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา 5. รางวัลโรงเรียนคุณภาพมาตรฐาน กิจกรรมวิทยาศาสตร์น้อย ระดับเด็กปฐมวัย รอบที่ 4 ปีการศึกษา 2568 ถึง 2572 โดยมูลนิธิสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา ผลงานที่เกิดจากความรักในวิชาชีพและความมุ่งมั่นในการจัดการเรียนการสอนอย่างมีเป้าหมายของครูโรงเรียนชุมชนหนองเม็ก ได้สะท้อนให้เห็นถึงความตั้งใจจริงในการพัฒนาผู้เรียนอย่างต่อเนื่อง ทั้งในด้านความรู้ ทักษะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ จนได้รับการยอมรับในระดับเขตพื้นที่การศึกษา และได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในฐานะครูผู้สอนที่มีผลงานดีเด่น อันเป็นความภาคภูมิใจของโรงเรียนและชุมชนโดยรวม ความสำเร็จและความภาคภูมิใจที่เกิดขึ้น เกิดจากความร่วมมือของทุกๆฝ่าย ที่ร่วมกันพัฒนาโรงเรียนชุมชนหนองเม็กให้เป็นโรงเรียนคุณภาพของชุมชน โรงเรียนจะมุ่งมั่นพัฒนาอย่างต่อเนื่องตามวิสัยทัศน์ของโรงเรียนที่ว่า วิชาการเป็นเลิศ เชิดชูคุณธรรม ก้าวนำด้วยเทคโนโลยี มีคุณภาพชีวิตเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม น้อมนำปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง